พี่น้องครับ การที่คนเฮาสิเฮ็ดอีหยังนั่นใหม่ๆนี่ก็สิยากแสนยากเด้พี่น้องสิรู้สึกว่ามันทุกข์ยากลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดมาจักหน่อยลึงจักหน่อยแหน่ก็สิไคขึ้นตะละบัดนี้สิง่ายขึ้นมาจักหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเฮาชำนาญเก่งขึ้นคักกว่าเก่านี่ ง่ายเลยบัดนี้ สบายเฮ็ดอิหยังก็บ่ยาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเฮาไปจีบสาวนี่ที่แรกก็สิยากเด้ ขอจับมือก็บ่ได้ขอหอมแก้มก็บ่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจีบไปจีบมาจนว่าลึงกัน ขอจับมือก็เริ่มให้หอมแก้มก็เริ่มได้ แต่ถ้าเกิดว่าจีบจนชำนาญจนเป็น professional บ่ยากจักเม็ด ฮอดยาม ต่อปุ๊บ จับปั๊บหล่วยหล่ายกึบโลด นี่แหละ อยากสิฝากเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังจีบกันอยู่นะ อดเอา อีกหน่อยก็จะลึง อีกหน่อยก็จะชำนาญ พอถึงเวลานั้นรู้การรู้งานสบายหล่วยหล่ายกั๊บ คือพ่อวาว่าหั่นละ